สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับธุรกิจขายตรงครับอย่างธุรกิจ King Herb World หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดครับซึ่งจะมาพูดคุยถึงทิศทางและการบุกตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับผมครับนั่นก็คือดร.ประพลลิ้มธำรงกุลครับประธานกรรมการบริษัท King Herb World หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับต้องบอกว่าวันนี้ครับในส่วนของธุรกิจขายตรงค่อนข้างที่จะแข่งขันกันอย่างดุเดือดอย่างมากเลยดีครับ
ครับ
อยากจะถามดร.ประพลนิดนึงปีนี้กับ King Herb เรามีอะไรที่จะขับเคลื่อนเรียกว่าบุกตลาดสู่เป้าหมายของบริษัทบ้างฮะ
ครับ ก็ตอนนี้เองก็ King Herb เองก็พยายามมาเน้นเรื่องของคำว่าธรรมชาติมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิต
ครับ
นะครับ คือวันนี้เราทราบกันดีว่าเอ่อเรื่องของปุ๋ย
ครับ
ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พืชผักที่เรากินกันเนี่ย
ครับ
เราไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยหรือไม่
ครับ
นะครับ การรุกตลาดวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
King Herb เองเนี่ยจะมาเน้นเรื่องของคำว่าธรรมชาติ
อ่า
นะครับ มาตอบโจทย์เรื่องของเกษตรกร
ครับ
นะครับ ซึ่งเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเอ่อผมลงไปจังหวัดตรัง
ครับ
นะครับ แล้วก็จังหวัดสงขลา
ครับ
นะครับสุราษฎร์ธานี
อืม
นะครับกระบี่
ครับ
ผมไปทำอะไร ผมไปแก้ปัญหาเรื่องหน้ายางไตนึ่ง
อืม
หน้ายางไตนึ่ง
ครับ
อ่าอาจจะ
มันเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่เคยได้ยินไหม
มันเป็นยังไงครับ
หน้ายางไตนึ่งคือต้นยางที่มันเคยกรีดไหลแล้วมันไม่ไหลอ่ะ
อ๋อมันเหมือนเหมือนมันเหมือนมันนิ่งเลยใช่ไหม
มันนิ่งคือคืออย่างนี้ มันเคยให้น้ำยางมาแต่ปรากฏว่าจู่ๆมันไม่ให้
ครับ ครับ
การที่มันไม่ให้เนี่ย คือถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันคือการติดเชื้อรา
ครับ
เชื้อราแล้วมันเป็นความชื้น มันทำให้ท่อน้ำเลี้ยงยางเนี่ยเกิดการฝ่อตัว
ครับ ครับ
แล้วทำให้ต้นยางเนี่ยมันสั่งตัวเองบอกว่าเฮ้ย มันไม่สมบูรณ์นะ
อ่า
มันเหมือนต้นยางป่วย
ครับ
มันจะไม่ไหล
อืม
นะครับ ตรงนี้แหละคือคือคำตอบ
ครับ
ยังไม่มีนวัตกรรมตัวใดไปแก้ปัญหาได้แต่วันนี้คอร์ต้าซูเปอร์กรีนเนี่ยตัวนี้แหละที่ว่าที่ว่าผมเองเนี่ยต้องต้องเรียนกันว่า
ครับ
การรุกตลาดต่อไปเนี่ย
ครับ
ของปีห้าเจ็ดวันนี้
อ่าฮะ
นะครับ เราจะเน้นเรื่องของคำว่าธรรมชาติ
ครับ
เราจะไปแก้ปัญหาเกษตรกรนะครับ โดยการเอาคอร์ต้าซูเปอร์กรีนเนี่ยไปฉีดต้นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราลองมาแล้วสองปีแล้ว
อ่าฮะ
ปรากฏว่าต้นยางที่ที่น้ำยางไม่ไหล
ครับ
แล้วเป็นปัญหาหนึ่งของเกษตรกรนะเพราะมันทำให้ไม่เกิดรายได้
อืมครับ ครับ
นะครับ แล้วเขาต้องเอาต้นยางมาซ่อมตรงกลางใช่ไหมครับคือต้องโค่นทิ้งแล้วเอามาซ่อม
อ่าฮะ
แต่วันนี้ผมใช้เวลาประมาณสองเดือนกลับมาไหลใหม่เหมือนเดิม
ไหลเลย
ไหลเหมือนเดิม
ไหลแรงกว่าเดิมอีกไม่นิ่ง
แรงกว่าเดิมไหมมัน
อ้าว
มันสมบูรณ์ไง
อ่าสมบูรณ์ครับ
คือคืออย่างนี้ อ่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเรามีคอร์ต้า
ครับ ครับ
อันนี้ตัวกระตุ้นเซลล์มนุษย์
อ่า
ซ่อมสร้างเสริมเซลล์มนุษย์ถูกไหม
อ่าครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นนวัตกรรมหนึ่งเขาเรียกว่าเกิดการเขาเรียกว่าพัฒนาจากตัวนั้น
ครับ ครับ
สำหรับมนุษย์มาเป็นพืช
ครับ
แล้วมันไปซ่อมสร้างเสริมเซลล์ของต้นพืช
อือฮึ
ทำให้ต้นพืชหายป่วย
อ่า
หายเจ็บหายไข้
อ่าฮะ
มันก็ให้ผลผลิตเราไง
ครับ
นี่แหละคือข้อนี้แหละที่คิงวันนี้เราไปตอบโจทย์
อืม ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกษตรกรท่านใดเนาะที่ที่ดูรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนิดนึงว่าเกษตรกรท่านใดที่ดูรายการนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วสนใจอยากจะได้ตัวอย่าง
ครับ
ไปลอง
อือฮึ
ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยว่าถ้าท่านลองแล้วต้นยางท่านตายผมซื้อให้
ครับ
ผมซ่อมให้
อ่าฮะ
ผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้แต่ถ้าท่านลองแล้ว
ครับ
มันกลับมาไหลได้
ครับ
ขอให้ท่าน มาอุดหนุนเราเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วท่านอาจจะมองว่าขวดเนี้ย
อืม
น่าจะสักสองหมื่นบาท
ครับ
หมื่นบาท
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
สามร้อยห้าสิบ
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบ ผมไปรู้จักกับท่านท่านเกษตรท่านเกษตรจังหวัดไอ้ท่านท่านเกษตรอำเภอ
ครับ
ท่านนพพลอยู่สำนักงานเกษตรอยู่ที่อ่าอ่าอยู่ที่กระบี่
ครับ
ท่านผมพาท่านเนี่ยไปดูงานโครงการผมไปกรีดหน้ายางกับมือท่านเลยต้นยางโทรมมาก
ครับ อืม ครับ
แล้วมันไม่ไหลมานานแล้ว
อืม
ท่านเลือกเอาเลยว่าต้นนี้
ครับ
ผมบอกว่าแปลงเนี่ยผมฉีดมาสี่เดือนนะท่านถ้าท่านจะลองดูท่านลองได้เลย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าท่านเอามีดกรีดยางนะฉะ
อ่า
ไหลโจ๊กออกมาเลย
ครับ
ท่านบอกมันไม่น่าเป็นไปได้เพราะสภาพมันโทรมขนาดนี้
อืม ครับ
แต่ผมบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ววันนี้เกษตรกรที่อยู่ทางจังหวัดกระบี่นะ
อ่า ครับ
สั่งซื้อไปเป็นล้านนะ
อืม
ขวดแค่นี้ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเลยครับ เอ่อความปลอดภัยของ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 สิ่งที่ได้
ครับ
นะผมกำลังจะบอกอย่างนี้อ่า อ่าคุณพิชิตไม่ ไม่ลองไม่เป็นไรนะ
อ่าฮะ
เนี่ย นะฮะน้ำมันเป็นสีเขียว
ครับ
สังเกตได้น้ำเป็นสีเขียวแล้วสิ่งสำคัญคือมันกิน
อืม อืม
มันกินได้
ครับ
แต่เราไม่ได้สร้างมาให้คนมายกกระดูกกินนะ
อืมแล้วกินแล้วคนไม่โตเหมือน
แต่ผมก็
ผลไม้หรือไงด็อกเตอร์
เอ อ คืออย่างนี้
แล้วกินไปแบบตัวโตแข็งแรงเนี่ยมันเรา
มันคือคือคือต้องต้องเลยว่าเราเราไม่ได้สร้างมาเพื่อการให้รักษาคน
อ่า อ่า
แต่ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้เวลาท่านฉีดปุ๋ยก็ดี
ไม่เป็นอะไร
ฉีดยาฆ่าแมลงก็ดีท่านใส่หน้ากากใส่อะไรต่างๆแล้วมันเป็นอันตราย
อ่า ครับ
ถูกไหมฮะแล้วไม่พอถามว่า
ครับ
ท่านฉีดเสื้อท่านเปียกไหม
อืมเปียก
เปียกอ่ะพอเปียกเสร็จมันซึมเข้าผิวหนังได้ไหม
อ่า
ผมไปเจอโรคสะเก็ดเงินโรคด่างขาวเยอะมาก
ครับ ครับ
ที่ใช้ก็ที่ที่ใช้ที่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วมันกัดเซลล์ผิว
ครับ อย่าบอกนะโดนนี้แล้วหาย
อ่าไม่ไม่ได้หายคืออย่างนี้ ผมกำลังจะบอกว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย มันปลอดภัย
อืม
คือท่านไม่ต้องไป ใส่หน้ากงหน้ากากท่านก็ใส่เสื้อแขนสั้นแขนเสื้อกล้ามฉีดได้
ครับ ครับ
นี่คือมันปลอดภัย
ครับ
ข้อหนึ่งข้อสองถ้าเราไปฉีดผัก
ครับ
ผักก็ปลอดภัย
ครับ
เรากินผักเราก็ปลอดภัย
อืม
นี่ไงคือข้อนี้
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เรามาแก้ปัญหาเรื่องของคำว่าสารเคมีกันดีกว่า
ฮะ
นะครับเอ่อคุณพิชิตเคยได้ยินหอยเชอรี่ไหม
เคยนะครับ
หอยเชอรี่ผมไปอุดรธานีมานะ
ครับ
หอยเชอรี่เนี่ยมันปกติมันจะไปกัดต้นข้าวต้นข้าวก็จะล้มตาย
อ่าใช่ ใช่
ลูกค้าผมอะเกษตรกรนะ
ครับ
เอาคอร์ต้าซุปเปอร์กรีนไปฉีดต้นข้าว
ครับ
เพี้ยกระโดดเพี้ยไฟไม่มี
กระโดดหนีเลย
คือคือมัน คือต้องบอกว่าที่นวัตกรรมเราเนี่ย เราไปศึกษาเรื่องของคำว่าภาษาของของสัตว์
อืม
คืออย่างนี้เราเป็นมนุษย์เนี่ยเนาะ
ครับ
เราคุยกันเนี่ยเราเข้าใจกัน
ครับครับ
แต่เราฟังภาษาสัตว์ไม่รู้เรื่องแต่สัตว์มันคุยกันได้นะ
อ่า อ่า
มันเหมือนกับว่า
ส่งสัญญาณเออไอ้ตรงนี้มันมีมาป้องกันแล้วเราอย่าไป
เราอ่า ใช่ เราเอาตัวนี้ไปฉีดปั๊บปรากฏว่า มันไปคุยกันว่าเฮ้ยไม่อร่อยนะไปแปลงอื่นไปแปลงอื่น
อ่ะ เออไปกันดีกว่า
จริงๆนะ
ครับ
มันมีรูกัดนะมันมีรูอย่างสมมติตัวนี้มันมีรูมันมีรูกัดแต่มาหาตัวมันไม่เจอ
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่แปลงอื่นน่ะทั้งตัวทั้งรูเพียบ
ครับ ครับ
มันกลายเป็นว่าของเราเองเนี่ยมันจะไปบอกกันว่าเฮ้ยไม่อร่อยนะไปที่อื่น
อ่า
เห็นไหมครับแล้วสิ่งสำคัญไม่พอหอยเชอรี่
ครับ ครับ
มันไม่สามารถทำลายต้นข้าวผมได้
ครับ
มีหอยผมไปนะผมเจอหอยเลยนะเกาะอยู่ตรงต้นเนี่ยแต่ต้นไม่ตายแต่หอยร่วงลง
อืม ครับ อ่า
นั่นคือมันเหมือนหอยอดอาหารตายอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ผมเลยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นชาวนานะครับชาวนานะครับไร่อ้อยมันสำปะหลังนะครับยางพารา
ครับ ครับ
ท่านใดที่สนใจอยากจะลองดูนะ
ครับ
ผมไม่คิดตังค์นะแต่ถ้า
อืม
แปลงนาท่านตาย มันท่านตาย อ่าแล้วก็แล้วก็ยางพาราท่านท่านตายนะต้นต้นของท่านตายนะผมชดใช้เงินให้
ครับ อืม
แต่ถ้าดีบอกต่อพอละ
อืม
แค่นั้นเองผมผมต้องการแค่นี้เพราะว่าอะไรเพราะสิ่งสำคัญคือ มันไปตอบโจทย์เรื่องของคำว่าประหยัดได้
ครับ
นะครับอย่างนาข้าวเนี่ยสี่สิบไร่
ครับ
อ่าอ่าคุณพิชิตคิดในใจไว้เลยอย่างน้อยต้องมีเงินประมาณ
ครับ
สามหมื่น สี่หมื่นค่าปุ๋ย
อืม ครับ
ค่ายา ค่ายาค่าหนอนค่าหญ้าค่าเพี้ยอะไรต่างๆ
ครับ
แต่วันนี้ขวดเดียวสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบ
จบ
จบเลยจบทีเดียว
และขวดเดียวนี้
ครับเอ้ดรถามนิดนึงนอกนอกเหนือจากปีเนี้ยเราจะลุกในส่วนของตลาดเกษตรละเห็นว่าเราจะมีสินค้าตัวใหม่ๆส่วนของกาแฟตรงเนี้ย
มัน ครับ คือคือคืออย่างนี้
มันมันเป็นยังไงครับ
คือพอดีทางภรรยาท่านรองประธานนะเนาะ
ครับ
แล้วก็สมาชิกเราก็มีผู้หญิงหลายคน
ครับ
เขามองว่าคอร์ต้าก็สุขภาพดีละ
อ่า
ปุ๋ยกับต้นไม้สุขภาพดีละ
อ่า
เอ๊ะทำไมเราไม่เอาแบบ คนขายจะได้มีความสวยความงามเพิ่มขึ้น
อืม
เขาก็เลยไปเขาก็เลยไปติดต่อทางโรงงานผู้ผลิตนะครับแล้วก็เลยนำตัวนี้เข้ามา
ครับ อืม
เป็นเขาเขาใช้คำว่า
ครับ ครับ
อ่า King Collagen
ครับ
Coffee Plus
อือฮึ
คือ King Collagen Coffee Plus เนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่มีมีกาแฟ
ครับ
เหมือนวันนี้ผมก็ทาน
นะฮะ
นะครับอย่างอย่างอย่างอาจารย์พิชิตเดี๋ยวเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็เอากลับไปทาน
ครับ อืม
คือแน่นอนอ่ะคนทุกคนไม่ว่าจะฐานะยากจนยากดีมีจนยังไงก็ตามแต่
ครับ
สิ่งที่ต้องการคืออะไรหล่อสวย
ครับคือนี้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอ๋อ
ไม่ แล้ววันนี้กลายเป็นว่าตลาดมันมาแรงมาก
อืม
นะครับไม่พอ เราอย่างเราเราเนี่ยเรากินกาแฟ
ครับ ครับ
ผมเล่าให้ฟัง เอ่อช่างซ่อมรถผมอะ
ครับ
ที่อยู่ที่พัฒนาการ
ครับ
ชื่อชื่อชื่อน้องเป้
อืม
เป้เนี่ยเป็นผู้ชายนะ
ครับ
ฮิปปี้แบบผมยาวเป็นช่าง
อ่า
ช่างซ่อมรถเบนซ์ พี่พลผมรบกวนหน่อย
ครับ
ได้ยินว่าพี่มีกาแฟคอลลาเจนขายบอกเฮ้ยเป้
อ่า
เป้จะเอาไปทำอะไร
อ่า
ผมก็อยากหล่อพี่ ช่างซ่อมรถอ่ะ
อืม
ผมบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไปให้
ลองทดลองดู
คือกลายว่าเขากินเข้าไปปั๊บเขาก็ดูดีขึ้นนะ
อ่าฮะ
ผิวเขาดูดีขึ้นเลย นี่คือตัวนี้มันตอบโจทย์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือคอลลาเจน
ครับ ครับ
เนี่ยคอลลาเจน
อือฮึ
คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยเคเคคอลลาเจนเนี่ย
ครับ
นะครับ ส่วนผสมของคอลลาเจนค่อนข้างสูง
ครับอือฮึ
นะค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับแล้วคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยนะครับ ต้องเรียนก่อนว่า
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมนะ
อือฮึ
นะครับคอลลาเจน หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม
ครับ
แต่ในท้องตลาดส่วนใหญ่คอลลาเจนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ห้าพัน
อ่า
แต่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
ฉะนั้นเราเรากินซองเดียวเนี่ย เทียบเท่ากับเขากินกินของเขาประมาณ สองสาม ซอง
ครับ
นะครับมันจะตอบโจทย์ได้
อืม อืม
แล้วลูกค้าผมกิน ค่อนข้างได้ผลเลย
อืม
นะครับอย่างเอาง่ายๆเออคุณพิชิต
ครับ
เนี่ยผิวหยาบๆกันๆเงี้ยนะบางทีนะไอ้ขออนุญาตนะ
ครับครับ ครับ
อาจจะเนียนหน้ารูปไลท์ก็ได้ไม่แน่
อ่า รูปขนาดนั้นเลยใช่ไหมอ๋อ
ขนาดนั้นลองต้องลองดู
อืม
ต้องลองดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราผู้ชายบางทีเรามองข้ามเรื่องนี้แต่ผู้หญิงจะรู้ดี
ครับ ครับ อืม
นะครับ นะคุณพิชิตลองลองต้องต้องต้องลองไปดูอย่างเอาง่ายๆเด็กวัยรุ่นเนี่ย ถ้าบางทีเราเห็นเขาเขาขาวนวลๆเนี่ยนะ
อ่า
ทั้งนั้นอะที่เขากินคอลลาเจน
คอลลาเจนอืม
แต่บางทีเขาก็ไปฉีดกูต้องกูต้าบ้างแต่อย่าลืมว่ากูต้องกูต้าเนี่ยมันไม่เท่ากับคอลลาเจนแล้วคอลลาเจนต้องมาจากธรรมชาตินั่นคือปลา
ครับ ครับ อืม
นะครับนั่นคือปลาฉะนั้นคอลลาเจนตัวนี้มันตอบโจทย์
ครับ ครับ
แล้วคอลลาเจนที่บางคนที่เคยกินเนาะ
ครับ
จะมีกลิ่นคาวๆใช่ไหม
ครับ
แต่คอลลาเจนผมเนี่ยอร่อย
อ๋อ
มันจะมีกลิ่นผลไม้สตรอเบอรี่
เพราะปกติผมก็เคยทดลองคอลลาเจนกัน
อ่า
กินคาวบางทีบางคนไม่ชอบกินคาวตรงนี้มัน
อ๋ออันนี้ผมตอบโจทย์ได้ไม่คาว
อ่าตอบโจทย์ได้ใช่ไหม
ไม่คาวไม่คาวอร่อย
อืม ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงคุณพิชิตลองเอาไปทานดู
ครับผม
นะครับอย่างน้อยก็ จะได้หล่อๆเหมือนกัน
ครับ ครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในส่วนของยุทธศาสตร์ของปีสองห้าเจ็ดของค่าย King Herb กับการที่จะเข็นสินค้าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคครับสำหรับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนสู่เป้าหมายทั้งในส่วนของยอดขายและสมาชิกกันนะครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงครับสำหรับช่วงนี้ครับเดี๋ยวจะเราจะมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การบุกตลาดในส่วนของ King Herb ในปีนี้นอกเหนือจากที่เบรกแรกเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับสินค้าครับ
ครับ
ปีนี้เราจะมีการบุกตลาดเครือข่ายต่างจังหวัดหรืออะไรอื่นอีกไหม
ครับคือคืออย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ย King Herb เองเนี่ยวันนี้เราเราวางฐานการตลาดนะ
ครับ ครับ
โดยการที่ว่าเราเปิดศูนย์จำหน่าย
อืม
นะครับอย่างเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีการประชุมศูนย์จำหน่าย
ครับ
ทั่วประเทศไทยก็ประมาณหกร้อยกว่าศูนย์
ครับ
นะครับประชุมเพื่ออะไรเพื่อเพื่อเราจะต้องรองรับการการแข่งขัน
ครับ
นะครับคือวันนี้ต้องเรียนก่อนว่าธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆก็ตามแต่
ครับ
มันเป็นธุรกิจช่วงชิง
อืม
คำว่าธุรกิจช่วงชิงคือหมายความว่าเราชิงเราชิงตลาดสมาชิกอื่น
ครับ
เราชิงตลาดยี่ห้ออื่น
อ่า
บริษัทอื่น
ใครทำก่อนได้เปรียบก่อนใครลุกเร็วก่อนได้ก่อนอืม
อ่าอะไรประมาณนี้ ถูกต้องครับท่านั้นแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจการช่วงชิง
ครับ
ทีนี้ปีปีนี้เราจะลุกหนักมากกว่าเดิม
ครับ
นั่นนั่นคือการที่เราเองเราจะต้องเปิดศูนย์จำหน่ายมากขึ้น
ครับ
ข้อหนึ่งข้อสองศูนย์จำหน่ายจะต้องรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์มากขึ้น
อืม
เป็นการตลาดมากขึ้น
ครับ
โดยการจัดอบรม
ครับ
นะครับสัมมนาทำให้ ตัวแทนเราหรือ
ครับ
ศูนย์จำหน่ายเรานะครับได้รู้ถึงได้รู้ถึงข้อมูลต่างๆนะครับว่าง่ายๆว่าวันนี้ศูนย์จำหน่ายเองจะต้องเป็นให้มากที่สุด
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อสองบริษัท King Herb เองวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เพิ่งทำสัญญาไปที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
นะครับวันนี้ก็โอนเงินเป็นค่ามัดจำไปแล้ว
ครับ
นะครับนั่นคือที่ดิน
อืม
นะครับซึ่งอยู่ทางไปกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับคือถ้าถ้าท่านผู้ชมที่เอ่อที่ที่เคยไปกาฬสินธุ์นะ
ครับ
อย่างอย่างอาจารย์พิชิตอาจจะเคยไปกาฬสินธุ์
ครับ
มันเป็นเส้นรอบวงแหวน
ครับ
ที่มันจะออกไปทางกาฬสินธุ์จากวงแหวนเนี่ยนะครับไปประ